ไม่ได้เล่น map The Strongest Battlegrounds มาเป็นเกือบจะระยะ หกพัน แล้วนะครับผม คือไม่ได้เล่นมากเลยพอได้ยินว่าอัปเดตมาใหม่ที่ผมรีบมาเลย อัปเดตของอ่า Master Boom นะครับผม รูปสัตว์เปรูปสัตว์ประหลาดหรือว่ากาโลร่างสัตว์ประหลาด เอ่อ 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 บอทมันเดินอะไรของมันเนี่ย ช่างเถอะ สวนกลับเลยแล้วกัน นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพามาดูท่าใหม่ก่อนจะไปดู ulti แล้วกันนะครับ ซึ่งท่าใหม่นะครับผมก็คือท่าสามเว้ยมันจะมี finish นะผมรวมถึงท่าหนึ่งด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู ท่าหนึ่งก่อนตอนนี้ผมต้องพยายาม ตีให้มันเลือดน้อยๆ แล้วก็พยายามตีให้มันเลือดน้อยๆ นี่พยายามตีให้มันเลือดน้อยๆนะผมเพื่อที่เราจะได้ไปท่า finish นะโอเค โอเคนะผมตอนนี้เราก็มาดูท่า finish ของท่าหนึ่งแล้วก็ท่าสองกันก่อนดีกว่า แต่ก็ท่าสามกันนะครับผมเริ่มจากท่าแรกก่อนเลยแล้วกัน นี่ จืบปูปุ้ม นี่โอเคเดี๋ยวเราไปดู finish ท่าสามกัน โอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดู finish finish ท่าสามกัน นี่ตู ปุ้ม ว้าวเป็นการดึงหนวดมาแล้วก็แบบตีไปแบบนี้นะผมคือเท่มาก โอเค คือเท่จริงครับแล้วก็ finish ที่ผมไปเห็นมาก็คงมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ulti กันผมไม่แน่ใจว่ามันเท่หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวเราไปดู ulti กันเลย มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ ulti ของเจ้า Master กาโร่แล้วนะครับมาดูกันเป็นไง อู้อันนี้ปิดเสียงไว้อือหืออู้หู อู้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  อู้เท่มากมี skill เดียวขอดู skill นี้ หน่อยนี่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 ไง เอาแล้วมายังไงโอ้โหเอามองไม่ทันเอาเฮ้ยอันนี้ยังอยู่ในช่วง bug อยู่นะผมโอเค จริงๆถ้าเกิดผมไปดูตัวอย่างมามันไม่ใช่ประมาณนี้นะผมเพราะว่าเครื่องผม bug ด้วยนั่นเอง แต่ว่ามันคือเหมือนในตัวอย่างที่ผมดูมาเป๊ะๆเลยขอมาอีกทีโหเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้มัน error เครื่อง error ตึ๊ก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  ตึ๊ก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  ตึ๊ก โคตรเฟี้ยว โอเคนะผมโค้ดสำหรับ ท่าใหม่ของ Master กาโร่นะผม Master Form โคตรเท่ครับ number one อันดับหนึ่งเลยผมบอกเลย เท่มากครับผม เสียดายมันมีแค่อันเดียวนะผมถ้าเกิดมันมีหลายอันนะครับผมก็จะ รีบมารีวิวเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่ามันโคตรเท่เลยครับผม ที่ที่กว่าที่ผมมารีวิวก่อนหน้านั้นอีกนะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมผมได้รีวิว Master Form กาโร่ไปด้วย ซึ่ง Master Form กาโร่มันยังไม่มี ulti ไงผมก็เลยไม่ค่อยสนใจมากนะครับแต่พอมันมี ulti มามันก็เริ่มน่าจะสนใจขึ้นมาแล้วนั่นเองผมก็เอาไปใช้ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผม ไม่ได้เปิด ulti ดูนะผมเอาแต่ใช้ท่าหนึ่งสองสามสี่ตีนะผมไม่ได้เปิด ulti ดูก็เลยมาเปิดตอนอัดคลิปเนี่ยแหละนะครับผม ก็เพิ่งรู้มันทำอย่างนี้เหมือนกันจริง ผมต้อง ขอบคุณทางผู้พัฒนามากครับที่ให้ Master Form กาโร่มี ulti กับเขาสักทีโอ้โห รอมาแทบตายเลย ulti บอกเลยครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับตอนที่มันไม่มี ulti เนี่ยมันดูเหมือนคนที่ไร้เรี่ยวแรงเลยนะครับผม มันมีแค่เรี่ยวแรงตอนที่แบบ เนี่ยนะผมมันไม่มี ulti เหมือนชาวบงชาวบ้านเขามันก็กระจอกนะครับผม เมื่อสมัยก่อนผมคิดอย่างนี้จริงๆนะ ถ้าเกิดมันไม่ไม่มี เกิดว่ามันไม่มี ulti กับเขามันก็กระจอกนะครับผมคิดแบบนี้จริงๆพอกลับมาเห็น ulti ของ Master กาโร่ในวันนี้นะครับผมมันเลยรู้ว่ามันเท่มาก เอาจริงนะครับผมมันมาตั้งแต่วันพฤหัสก่อนแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้เฮ้ยวันพุธก่อนนะมันมาตั้งแต่วันพุธก่อนแล้วนะผมซึ่งผมบอกเลยว่า Master Form กาโร่เท่มากครับ ulti นี่เท่มากเลยทีเดียว ตอนแรกนะครับผมมันยังเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษตรง ulti เนาะซึ่งผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเพิ่ม ulti เข้ามาเลยนะครับแต่จริงๆมันยังไม่เพิ่มเข้ามานะผม นะครับผมจนวันจนวันที่ผมรอมาแสนนานนะมันก็มาสักที แล้วมาตอนที่ผมเพิ่งจะเลิกเล่น The Strongest Battleground ไปนานมากๆเลยนะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะผมกับการที่เราจะมารีวิว Master Form กาโร่นั่นเองผมบอกเลยว่าเท่มากครับ เท่จะจัดเลย เท่ระเบิดเลยก็ว่าได้ ผมบอกเลยว่าผมรอมาแทบนานแสนนานความว่ามันจะโผล่มานี่ เอาซะแบบเอาซะแบบอือหือเอาซะคิดว่าแบบ The Strongest วัฒนาแบบ <laughs> นะผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ขาตูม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  มารีวิวกันอีกรอบ นี่ไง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  ตื้อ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  ตูมอย่างเท่ เลยนะครับผม นี่ผมขอดูกันนะว่ามันมีไอ้ท่าปิดจ็อบ ตอนเลือดเจ็ดตอนเลือดใกล้จะหมดหรือยังน่าจะยังไม่มี มั้งใช่ไหมขอดูก่อนเผื่ออาจจะเผื่ออาจจะมีก็ได้ ถ้าปิดจ็อบ โอเคไม่มีครับเหมือนเดิม แต่ที่รู้ก็คือมันโคตรจะเท่เลยนะครับผมและเท่กว่าเป็นตัวไหนๆอีกนะ ทุกคนหืม นี่ Master Form กาโร่นะผมได้ยินอัปเดตมาแค่นี้นะครับ แล้วก็ของจักรพรรดิเด็กอีกนะผม ส่วนที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะครับผมตอนนี้ที่เหลือยังต้องการอีกนะครับผมก็ บอกเลยว่าเท่มากครับผมของ Master Form กาโร่นะ ก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับผม ulti มันก็เท่มากๆเลยนะทุกคน แบบ Master Form กาโร่เท่มากผมบอกแค่นั้นแหละ Master Form กาโร่เท่ไปไหนอะครับ เท่ระเบิด เท่ระเบิดเลย เท่ระเบิด Master Form กาโร่เท่ระเบิดมากเลยพอมี ulti มาที่ผมบอกเท่ระเบิดพอไม่มี ulti มานี่โคตรกากครับ มันก็ไม่กากหรอกตัวนี้มัน combo ง่ายด้วยแหละนะครับผมทุกคน มันมันมี skill สี่เข้ามามันก็รู้สึกจะ combo ง่ายนะ ตอนที่ไม่มี skill สี่ก็ combo ง่ายครับ แค่สองสามสี่เอ้ย หนึ่งสองสามเข้าด้วยกันแค่นี้นะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรยากมากหรอกนะ มีแค่นั้นนะครับผม โอเคนะครับผมก็คงมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ มันมาก เล่น Master Form กาโลมี ulti สักกับเขาสักที